มีอีแตนดีๆชีวิตก็ happy แน่นอนเพชรสมบูรณ์39ไม่ธรรมดา งานประกอบคุณภาพ จากพระทองคำบ้านเรา
สวัสดีค่ะสีแพรจากอีแตนเพชรสมบูรณ์ค่ะ วันนี้ค่ะสีแพรมีหนึ่งคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะคะกับที่นี่ค่ะช่องอีแตนเพชรสมบูรณ์นะคะ วันนี้สีแพรมีอีแตนดั้ม6ล้อ วันนี้เป็น อีแตนดั้ม6ล้อไซส์เล็กนะคะ เป็นรถที่ลูกค้าสั่งเพื่อที่จะไปใช้งานในการบรรทุก แต่ว่าลูกค้าต้องการเป็นไซส์กระทัดรัดนะคะ ขอบคุณลูกค้าคุณสงกรานต์พรหมะ ลูกค้าจากอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวสีแพรพาไปชมนะคะสำหรับความน่าสนใจอีแตนไซส์เล็กคันนี้กันค่ะ
ออกจากบ้านแต่เช้าหัวใจเร่งเราไปหาอีแตนงานไร่งานนา งานสวนงานฟาร์ม มีอีแตนดีๆชีวิตก็ happy แน่นอนเพชรสมบูรณ์39ไม่ธรรมดา งานประกอบคุณภาพ จากพระทองคำบ้านเรา ขับลุยน้ำลุยโคลนขนของทนถึกใช้งานมันคุ้มเกินราคา อีแตนเพชรสมบูรณ์39งานดีๆมีสีแท้การันตีใครใช้ก็ต้องยกนิ้ว อีแตนบ้านเฮาใครเห็นก็ร้องว้าวไม่มีผิดหวังแน่นอน อยากได้อีแตนดีๆหรือแต่งสวยตามใจ มาหาเราสิรับรองสบายใจ เพชรสมบูรณ์สิทธิ์สับชิวมีครบให้เลือก อีแตนที่ใครก็ไว้ใจได้ อีแตนเพชรสมบูรณ์39งานดีๆมีสีแพ้การันตีใครใช้ก็ต้องยกนิ้วกับพระทองคำส่งไปทั่วแดนอีแตนตัวจริงเสียงจริงใช้แล้วติดใจแน่นอน
ค่ะฝากติดตามนะคะสำหรับ1คลิปวิดีโอจากอีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์นะคะผมหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจสำหรับอีแต๋นดั้ม6ล้อไซส์เล็กคันนี้ค่ะ ยังไงฝากติดตามผลงานของเรานะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ หรือว่าจะเป็นหน้าเพจ Facebook นะคะ หรือต้องการอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ กดสอบถามกันเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะ 044006684 หรือติดต่อกับสิบแพรโดยตรงที่หมายเลขโทรศัพท์ 0910167281 นะคะสำหรับช่องทางการจำหน่ายนะคะ เราก็จำหน่ายกันทั้งแบบเงินสดค่ะ แบบผ่านระบบสินเชื่อธกสทุกสาขานะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เป็นลูกค้าธกสก็สามารถซื้อผ่านระบบสินเชื่อธกสได้ทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าต้องการอยากจะได้ใบเสนอราคาก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะสินค้าก็จะจัดส่งเป็นไฟล์เอกสารให้นะคะยังไงฝากติดตามผลงานคุณภาพจากอีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์ของเราด้วยนะคะ เราเปิดบริการอยู่ที่อำเภอพระทองคำค่ะ ติดถนนหมายเลข 205 นะคะ สามารถค้นหาเส้นทางการเดินทางผ่าน Google Map ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านกับการเข้ามาติดตามรับชมหนึ่งคลิปวิดีโอนี้วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์39งานดีดีๆมีสีแพ้การันตีใครใช้ก็ต้องยกนิ้วกับพระทองคำส่งไปทั่วแดน